สวัสดีค่ะ พี่นกนางนวลชวนอ่าน เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ สู่จินตนาการด้วยการอ่าน วันนี้พี่นกนางนวลจะมาสอนวิธีการใช้หน้ากากอนามัยต้านไวรัส กับห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ วิธีใส่หน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษสามชั้น ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดก่อนสวมใส่หน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่สอง จัดที่สายหน้ากาก เอาด้านสีออกข้างนอก และเอาโครงขึ้นด้านบน ขั้นตอนที่สาม ใส่หน้ากากโดยดึงสายคล้องหู มัดให้หน้ากากกระชับที่สุด ขั้นตอนที่สี่ ดัดโครงลวดให้แนบจมูก ขั้นตอนที่ห้า จัดหน้ากากให้แนบสนิทผิวที่สุด ปิดจมูก ปากและคาง วิธีใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดก่อนสวมใส่หน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่สอง เอาส่วนที่มีโครงลวดไว้ด้านบน ขั้นตอนที่สาม สอดมือกับสายดังรูป ขั้นตอนที่สี่ ดึงสายรัดศีรษะเส้นล่างไว้ใต้หู ขั้นตอนที่ห้า ดึงสายรัดศีรษะด้านบนไว้เหนือหู ขั้นตอนที่หก กดลวดด้านบนให้แนบสันจมูก ขั้นตอนที่เจ็ด ทำการฟิตเทจโดยใช้มือทั้งสองข้าง โอบรอบขอบหน้ากาก หายใจออกแรงๆ หน้ากากต้องแนบสนิทกับใบหน้าไม่มีลมรั่วออกมา ใส่อย่างถูกต้องแล้ว ควรใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนใส่และหลังถอดหน้ากาก สอง ไม่ควรนำหน้ากากมาใช้ซ้ำ สาม หน้ากากชำรุดหรือปนเปื้อนให้ทิ้งทันที สี่ ไม่ใช้หน้ากากร่วมกับผู้อื่น ห้า เก็บหน้ากากในถุงที่สะอาด ด้วยความปรารถนาดีจากพี่นกนางนวล ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ และกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และ ยู เอส ซี ดี ซี